สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านเยนส์ สโตเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าจีนนั้นยังคงจับปลาสองมือด้วยการมอบการสนับสนุนนโยบายการทำสงครามของรัสเซียในเวลาเดียวกันรัฐบาลจีนนั้นพยายามรักษาความสัมพันธ์กับนานาประเทศในยุโรปซึ่งการใช้นโยบายแบบนี้ไม่ได้ผลในระยะยาวและจีนควรได้รับผลจากการดำเนินการลักษณะเช่นนี้เลขาธิการนาโต้นั้นยังกล่าวด้วยว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนั้นพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกฝ่ายด้วยการไม่แสดงออกเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซียเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจีนให้เดินหน้าต่อไปเนื่องจากจีนนั้นจะไม่เผชิญกับมาตรการการคว่ำบาตรแต่ในความเป็นจริงแล้วจีนนั้นกำลังสุมไฟความขัดแย้งทางอาวุธครั้งใหญ่ที่สุดในยุโรปนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2ขณะเดียวกันนั้นเยนส์ สโตเทนเบิร์กกล่าวถึงการที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเดินทางเยือนกรุงเปียงยางอย่างเป็นทางการในสัปดาห์นี้ยิ่งเป็นการบ่งชี้ชัดว่ารัฐบาลรัสเซียนั้นต้องการพึ่งพาเผด็จการเกี่ยวกับแนวโน้มที่ทางด้านโดนัลด์ทรัมป์จะกลับมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐหลังการเลือกตั้งในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ เยนส์ สโตเทนเบิร์กบอกว่ารัฐบาลสหรัฐควรให้คำมั่นสัญญากับสมาชิกนาโต้ทั้ง 32 ประเทศและพันธมิตรหลักคือออสเตรเลียนิวซีแลนด์ญี่ปุ่นรวมถึงเกาหลีใต้ซึ่งจะเข้าร่วมการประชุมเนื่องในโอกาส 75 ปีการสถาปนานาโต้ที่กรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาในเดือนกรกฎาคมนี้ว่าจะให้การสนับสนุนแก่ยูเครนอย่างน้อยปีละ 40,000 ล้านยูโรหรือว่าราวๆ 1.58 ล้านล้านบาทด้วยกันความเคลื่อนไหวจากเยนส์ สโตเทนเบิร์กนั้นสร้างความไม่พอใจให้กับจีนนะครับล่าสุดนั้นทางด้านหลินเจียนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวถึงการแสดงทัศนะรอบล่าสุดของเยนส์ สโตเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตที่พาดพิงจีนเกี่ยวกับสงครามในยูเครนว่ารัฐบาลจีนขอแนะนำให้นาโตเลิกโยนความผิดยุติความขัดแย้งและสุมไฟเพิ่มความตึงเครียดเพื่อหวังให้สถานการณ์นั้นลุกลามบานปลายมากขึ้นไปอีก โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนบอกว่าทางที่ดีนาโต้ควรทำเรื่องที่ปฏิบัติได้จริงและมีความเหมาะสมเพื่อให้คู่ขัดแย้งประนีประนอมกันผ่านการเจรจาทั้งนี้เยนส์ สโตเทนเบิร์กนั้นบอกว่าในระยะยาวเป็นเรื่องที่จีนนั้นพยายามหลบเลี่ยงปัญหาด้วยการให้การสนับสนุนนโยบายการทำสงครามของรัสเซียแต่ในเวลาเดียวกันรัฐบาลจีนนั้นพยายามรักษาความสัมพันธ์กับนานาประเทศในยุโรปจีนก็ควรที่จะได้รับผลกระทบแล้วเรื่องนี้แหละครับสร้างความไม่พอใจให้กับจีนซึ่งที่ผ่านมานั้นจีนก็ยืนยันมาโดยตลอดนะครับว่าพวกเขาเองไม่ได้ให้การสนับสนุนการทำสงครามและพวกเขานั้นสนับสนุนในการที่จะคลี่คลายสถานการณ์ด้วยการหันหน้าเข้ามาหากันและพูดคุยเจรจาสันติภาพระหว่างกันแต่ที่จีนนั้นไม่เข้าร่วมการประชุมสันติภาพที่สวิตเซอร์แลนด์เพราะว่าเจ้าภาพอย่างสวิตเซอร์แลนด์นั้นไม่ได้มีการเชิญรัสเซียซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งนั้นเข้าร่วมการประชุมด้วยนี่ก็เป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ